You could be my passion. I don't need perfection. No longer solution. Time for crazy action.
สวัสดีอีกรอบนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใน Barcelona Motor นะคะกับน้องเจนค่ะเซลล์สุดสวยของเรา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีแคมเปญอะไรนะคะน้องเจนที่เชิญพี่มา
ก็ วันนี้นะคะเชิญคุณเกตนะคะมาด้วยแคมเปญที่เป็นการทดลองใช้งานรถยนต์นะคะ BMW 730LD นะคะ
ค่ะ
48 ชั่วโมงกับ BMW ของคุณค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูแต่ว่ารถจริงเราเป็นสีดำนะจ๊ะ แต่ว่าในโชว์รูมเดี๋ยวน้องเจนพาไปดูคันสีขาวค่ะไป
ได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นซีรีส์7นะคะ 30LD M Sport นะคะ เป็นเครื่องยนต์ใหญ่นะคะ
อืม
ขนาด 3,000 ตรงนี้นะคะ
ค่ะ อืม
ก็เติมน้ำมันดีเซลนะคะ
อ
ประหยัดืน้ำมันมากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กังวลว่าเอ๊ะใช้เป็นในส่วนของน้ำมันล้วนจะมีการกินน้ำมันไหมไม่เลยค่ะ
ม
เดี๋ยววันนี้นะคะประหยัดสุดจะให้คุณเกตไปลองใช้งานดูนะคะกระจังหน้าใหญ่นะคะ
ประหยัดสุด โอเค ได้การ
จะเป็นดีไซน์ใหม่ค่ะขนาดรุ่นเดิมนะคะ
อืม
จะเล็กกว่านี้นิดนึงแล้วนะคะ
ค่ะ
ในส่วนนี้จะมาพร้อมกับความพิเศษก็คือเนี่ยกระจังหน้าตัวนี้นะคะ สามารถเปิดปิดได้
อ๋อ
ในขณะที่รถเรานะคะ
ตัวนี้
วิ่งไปแล้วเกิดความร้อนนะคะ ก็จะเป็นการเปิดเพื่อระบายความร้อนนั่นเองค่ะ
แต่ว่ารุ่นอื่นก็มีเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เห็นขนาดนี้ใช่ไหมอ๋อ
ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์7เลยค่ะ ที่กระจังหน้าใหญ่นะคะ
ค่ะ
มองเห็นโดดเด่นสะดุดตาขับไปไหนรู้เลยค่ะว่าเป็นซีรีส์7นะคะ
เจ็ดเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของซีรีส์7ที่ดิฉันชอบมาก
ใช่ อะไรเอ่ย ไฟ
แววตาของเขาค่ะ
ใช่ ตรงนี้นะคะจะเป็นไฟ LED นะคะ มาพร้อมกับระบบ Adaptive ซึ่งตรงนี้ค่ะจะส่องสว่างแล้วก็ปรับตามองศาการเลี้ยวของพวงมาลัยด้วยค่ะ ตัวเส้นสายของ
อืม
body นะคะ ก็จะสวยงามสอดรับกันนะคะ ตรงนี้ค่ะมีความพิเศษก็จะเป็นแม็กแบบ M Sport นะคะในขนาด 19 นิ้วค่ะ
อืม อืม
นะคะสำหรับไฟค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นไฟแบบ L shape แต่ว่ามี 3D นะคะ มีมิติความนูนความลึกนะคะรุ่นนี้นะคะก็จะเป็น
อืม
ห้องโดยสารที่มี legroom ขนาดกว้างนะคะ
โอ้กว้างมากนี่
สะดวกสบายเวลาเรานั่งเนี่ยค่ะ ก็จะเหยียดขาอะไรได้ตามอัธยาศัยเลย
อ
พร้อมกับืมีจอตรงนี้นะคะ
ม
เพื่อเอาไว้ใช้ควบคุมระบบปฏิบัติการต่างๆของรถนะคะ
อันนี้มันแยกกันหรือเปล่าคะจอข้างหน้าข้างหลังอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆ จอข้างหน้าข้างหลังแยกกันกดได้นะคะแต่ก็สามารถที่จะสั่งการข้างหน้าได้เหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ตอนนี้เราให้น้องเจนมาอยู่ข้างในนะคะเนี่ยจะเห็นว่ามีจอ LED เยอะมากอันนี้มันเป็น
ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆคือแท็บเล็ตนะคะเราก็จะสามารถเอาออกมาได้
ค่ะ
เพื่อที่จะมากดเล่นดูต่างๆนานาควบ
เวลาเราไปแบบว่าจอดรถไกลๆอะไรเงี้ยแบบที่ที่มันมืดๆอย่างสมมติเราไปดูคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยค่ะเราจะบีบแตรก็ไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าแบบรถเราอยู่ไกลแค่ไหนเปิดไฟค่ะจาก My BM My BM
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นแอปพลิเคชัน My BMW นะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่คุณลูกค้าสามารถที่จะเชื่อมต่อรถกับเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ผ่านแอปพลิเคชันทางมือถือนะคะนี่ก็จะเป็นซันรูฟแบบ panoramic เลยนะคะ ขนาดใหญ่
ค่ะ
คือเราสามารถที่จะเปิดตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
มันก็จะได้อีก feeling นึงเปลี่ยนบรรยากาศดูดาวว่ากันืไปนะคะ
โอ้ อ ม อ่ะ
อันนี้เรียกว่าระบบ Gesture Control
โอเคเบาอีกนิดนึงอ่ะปิดไปก่อนอ่ะโอเค
ถ้าอย่างนี้นะคะคือปิดเลย สำหรับรุ่นนี้นะคะคุณลูกค้าเข้ามาเนี่ยค่ะในหน้ามีเดียนะคะ
อ่ะฮะ
ก็จะสามารถเชื่อมต่อได้นะคะ ทั้งวิทยุบลูทูธมือถือของเรานะคะหรือว่าแม้กระทั่งจะฟังเพลงจากใน
ค่ะ
JOOX YouTube อะไรได้หมดเลยต่อไปก็จะมีฟังก์ชันในส่วนของ
โอเค
Navigation นะคะ เป็นระบบนำทางนะคะ
อืม
ระบบนำทางตัวนี้ค่ะก็สามารถที่จะเชื่อมต่อไปกับแอป My BMW ได้ด้วยเราสามารถที่จะ
โอเค
โทรขอความช่วยเหลือในระบบของ Concierge Service ให้ส่งแผนที่เข้ามาในรถเรา
อือหือ
โดยที่เราไม่ต้องกดเองก็ได้นะคะดูตรงนี้นะคะ
โอเค ได้ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นปุ่ม SOS ฉุกเฉิน เวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรที่ไม่คาดฝันนะคะ
ค่ะ
แล้วเราไม่รู้จะขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ ให้กดปุ่มนี้เลย
อืม
จะมีเจ้าหน้าที่นะคะเป็น call center ของทาง BMW รับสาย
ขอเข้ามาเลยอือหือ
ใช่รับสายเราปั๊บเราต้องการความช่วยเหลืออะไรสามารถที่จะแจ้งได้ แต่กรณีนี้นะคะ อยากจะให้เป็นฉุกเฉินจริงๆนะนอกจาก touch screen แล้วเราก็สามารถที่จะ
ค่ะอือหือ ตรงนี้นะคะ
นะคะ กดจากปุ่ม iDrive ของเราได้นะคะ ก็เป็นการใช้งานง่ายๆ อยู่ใกล้มือตรงจุดไหนก็คือ control ได้หมดเลย
ก็คือรถซีรีส์7เนี่ยค่ะ อย่างที่บอกคือมันอำนวยความสะดวก
ค่ะ
กับ ผู้โดยสารมาก ๆ เลย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นผู้โดยสารด้านหลังหลังฝั่งซ้ายนะคะ จะค่อนข้างสะดวกก็คือสามารถกดปรับนอนได้ในรูปปุ่มตัวรูปนอนตรงนี้
อืม
จะปรับให้ความสะดวกสบายกับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ
เออ เลิศ
รวมถึงม่านหลังด้วยนะคะ ก็จะได้ห้องโดยสารที่เป็นเหมือนห้องส่วนตัวของเราเลยใช่ค่ะ
private นิดนึงอืม
ได้ private ไปเลย
นิ่มมากแล้วก็แบบว่า เลิศหรูอะหรูมาก ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเลนแล้วเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะพวงมาลัยแบบดึงทันที อันนี้เขาคิดมาแล้วเรื่องของความปลอดภัย ไม่ต้องกลัวหลงค่ะ ทุกอย่างนี่เรามี map นี้จะขึ้นข้างหน้านะคะ หน้าจอมีนี่สองที่ไปได้หมด อันนี้ดูง่ายมาก ทำให้เรารู้สึกแบบ comfort แต่ว่ารู้สึกสะดวกสบายปลอดภัยได้ในเวลาเดียวกัน